สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็น ดวงของชาวราศีพฤษภนะคะนะชาวราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะจนถึง สิบสี่ มิถุนายนนะเราก็จะมาเลือกไพ่ สิบ ใบให้ชาวราศีพฤษภนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงต้นเดือนนะคะการเงินจะค่อนข้างที่จะ แย่นิดนึงนะคะได้ไพ่ห้าเหรียญนะคะการเงินย่ำแย่นะคะเงินฝืดมีโอกาสที่เงินจะขาดมือด้วยนะคะการค้าขายก็ค่อนข้างที่จะแย่อาจจะเงียบนะคะมีเรื่องเสียเงินเสียทองค่ะนะถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะอยากจะตัดใจนะคะ เหนื่อยท้อใจหลายอย่างนะคะอยากจะตัดใจแต่ก็ยังทำไม่ได้นะคะเรื่องการงานก็มีความเบื่อหน่ายนะคะแต่ก็ คือมีความคิดอยากจะหางานใหม่เหมือนกันแต่ก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวนะกลัวว่าได้งานใหม่ก็อาจจะเป็นหนีเสือปะจระเข้นะคะไพ่ใบถัดไปค่ะได้ไพ่ สิบเหรียญเอ้ยสิบถ้วยนะไพ่สิบถ้วยก็มีความราบรื่นนะคะเรื่องการงานอะไรต่างๆนะคะนะความรักก็มีเกณฑ์ที่คนรักนะคะที่ห่างเหินไปหรือว่ามีปัญหาการที่ท้อเหนื่อยใจอยู่เนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมานะคะมีโอกาสที่จะได้คุยกันมากขึ้นปรับความเข้าใจกันนะคะถ้าเป็นคนโสดนะที่ท้อที่เหนื่อยใจเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องความรักนะคะคนที่กำลังรอคอยเรื่องการตั้งครรภ์หรือการมีบุตรอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรด้วยนะ ไพ่ใบถัดไปค่ะในช่วงต้นเดือนนะคะได้ไพ่ราชาถือ ถ้วยนะราชาถือถ้วยก็ชาวราศีพฤษภนะคะเรื่องการงานอะไรต่างๆนะคะจะมีคนให้ความช่วยเหลือมีผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นแล้วก็มักเอาเรื่องของคนอื่นมาทุกเองนะคะดังนั้นก็ช่วยพอพอ พอหอมปากหอมคอนะให้เขาได้ช่วยตัวเองบ้างนะคะอย่าช่วยจนตัวเองต้องมาทุกข์เองนะคะถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ ก็จะมีคนรักเนี่ยค่ะลังเลโลเลตัดสินใจไม่ได้นะคะอาจจะมีปันใจให้คนอื่นหรือมี มีรักซ้อนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะคะมีโอกาสที่ได้เจอกับคนที่มี ครอบครัวนะคะที่เขาอาจจะมีปัญหากันนะคะหรือไม่ก็ยัง ยังไม่ได้เลิกลากันนะคะยังมีเรื่องคาราคาซังกันอยู่นะคะ ถัดไปนะคะในช่วงกลางเดือนนะช่วงกลางเดือนได้ไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะอัศวินถือถ้วยเนี่ยมีเกณฑ์ที่ จะมีคนให้ความช่วยเหลือเรื่องการงานงานอาจจะ ราบรื่นขึ้นนะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนรักที่ห่างเหินไปนะคะที่มีปัญหาที่มันมีคบซ้อนรักซ้อนเนี่ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมานะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่ถูกใจนะจะเป็นคนไกลนะหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะคะอย่างว่าแหละจะมีคนที่เขา มีคู่แล้วหรือว่ามีคนรักแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เลิกลากันชัดเจนนะยังเป็นเรื่องที่คาราคาซังอยู่เข้ามาเกี่ยวพันกับเรานะคะไพ่ใบถัดไปค่ะนะได้ไพ่ The Moon นะ The Moon ก็ มีเรื่องผิดหวังเสียใจไม่เป็นไปตามคาดนะคะนะ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้เลยนะคะมีความวิตกกังวลมีความระแวงมากถึงแม้ว่าคนรักที่ ห่างเหินไปจะติดต่อกลับมากลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะแต่ว่าตัวเราเองก็ยังรู้สึกว่าระแวงนะกังวลเครียดอยู่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะมีเรื่องอ่า เขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีนะคะทำให้จิตใจหม่นหมองนะทำให้เราเสียเสียชื่อเสียงนะคะระวังทำงานผิดพลาดด้วยนะคะสิ่งที่คาดหวังไม่เป็นไปตามคาดเลยนะคะมีเรื่องเสียเงินเสียทองระวังเรื่องคนโกงด้วยนะคะพอไพ่เดอะมูนขึ้นมาเนี่ยอิทธิพลมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะคะอาจจะมีเรื่องอ่าที่เราเคยไปบนบานศาลกล่าวเอาไว้นะคะแล้วลืมไม่ได้ไปแก้บนนะคะก็อาจจะทำให้ติดติดขัดขัดในช่วงนี้ก็ ไปแก้บนถ้าจำได้นะถ้าจำไม่ได้ก็ควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยไปขอพรเขามานะคะนะไปบนบานศาลกล่าวมาหรือไม่ก็เจ้าที่นะคะที่ที่อยู่เนี่ยเจ้าที่ค่อนข้างที่จะแรงนะคะอาจจะต้องจุดธูปไหว้หรือว่าถวายของไหว้นะคะไพ่ใบถัดไปค่ะได้ไพ่สามเหรียญนะไพ่สามเหรียญเรื่องการเงินนะคะจะเริ่มดีขึ้นนะการเจรจาเรื่องการเงินจะประสบความสำเร็จนะการค้าขายจะดีขึ้นนะคะในช่วงต้นเดือนมันอาจจะเงียบมากนะเงียบจนท้อนะพอมาช่วงกลางเดือนนะคะค่อนข้างที่จะเริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มมีเงินเริ่มมีกำไรนะแต่ก็ยังไม่เป็นไปตามที่คาดนะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเปอร์เซ็นต์นะคะ เงินค่าคอมมิชชั่นหรือได้เงินมาง่ายๆนะมีโชคเรื่องการ เรื่องทางด้านการเงินนะคะแต่ว่าไม่ได้ตามที่คาดหวังนะ <laughs> กลางเดือนไม่ได้ตามที่คาดหวังนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องความรักค่ะมันก็ยังอย่างว่าละค่ะยังมีความลังเลโลเลยังเป็นเรื่องรักสามเศร้าได้กลับมาปรับความเข้าใจกันก็จริงนะคะแต่ว่าก็ยัง ก็ยังมีเรื่องคนอื่นอยู่นะคะยังตัดไม่ได้นะคะยังติดต่อกันอยู่กับมือที่สามนะคะ โอเค ถัดไปนะคะเป็นช่วงท้ายเดือนนะท้ายเดือนได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะเนื่องจากว่าความรักมันยังเป็นเรื่องรักสามเศร้ามีมือที่สามซึ่งยังตัดกันไม่ขาดอยู่นะคะยังมีเรื่องผิดหวังเสียใจคิดแต่เรื่องที่มันที่มัน ไม่น่าคิดนะเรื่องมันทำให้จิตใจห่อเหี่ยวนะคะในอดีตยังเก็บมาคิดอยู่นะคิดวนไปจมปลักอยู่กับเรื่องในอดีตนะดังนั้นคงจะต้อง หันมามองรอบข้างบ้างนะมีอะไรที่ดีๆหลายอย่างนะคะดังนั้นก็พยายาม พยายามที่จะ หลีกเลี่ยงจากการคิดตรงนี้หรือเอาตัวเองออกจากอดีตที่มันหดหู่ใจนะคะเรื่องการงานมีความเบื่อหน่ายนะไม่เป็นไปตามที่คาดเบื่อหน่ายเรื่องงานด้วยแล้วก็เรื่องเรื่องคนที่ทำงานด้วยนะคะไพ่ใบถัดไปค่ะได้ไพ่หนึ่งดาบนะไพ่หนึ่งดาบเนี่ย มีปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเราจะแก้ปัญหาไปได้ตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยวแก้ไปเลยนะคะไพ่หนึ่งดาบคือการเอาชนะปัญหาได้แก้ปัญหาได้ปัญหาต่างๆที่เจอนี่ที่ทำให้หดหู่ใจเบื่อหน่ายเนี่ยนะคะจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะตัดสินใจแก้ปัญหาไปเลยนะคะไปได้อยู่แล้วไพ่ใบถัดไปนะคะได้ไพ่สามไอ้ไพ่หนึ่งเหรียญไพ่หนึ่งเหรียญมีโชคลาภเรื่องการเงินนะคะเงินจะคล่องตัวมากขึ้นนะคะในช่วงต้นเดือนอาจจะฝืดมากอาจจะขาดมือนะคะพอช่วงท้ายเดือนเริ่มมีเงินเข้ามาแล้วนะคะ มีโชคเรื่องการเงินได้เงินมาแบบฟุกๆไม่ได้คาดมาก่อนก็ได้มานะคะได้เงินมาง่ายๆหรือไม่ก็คิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจแล้วค่ะเริ่มลงทุนไปบางส่วนแล้วนะคะ ถัดไปนะคะได้ไพ่ราชาถือเหรียญนะไพ่ราชาถือเหรียญเนี่ยก็ เรื่องการเงินนะจะมีเงินก้อนเข้ามาได้รับมรดกหรือไม่ก็มีคนให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะเงินค่อนข้างที่จะคล่องตัวละนะคะในช่วงท้ายท้ายเดือนนะคะจะไม่ฝืดเหมือนต้นเดือนแล้วนะคะอาจจะได้ข่าวเรื่องเงินกู้อะไรต่างๆหรือได้ขายบ้านที่ดินอะไรต่างๆที่มีนะคะหรือไม่ก็กู้ เรื่องบ้านเรื่องที่ดินซื้ออสังหาริมทรัพย์ผ่านนะคะมีเงินเข้ามาการค้าขายจะดีนะคะมีกำไรนะธุรกิจอาจจะได้ โปรเจกต์ได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามานะคะถ้าเป็นเรื่องความรักค่ะอาจจะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะผิดหวังเสียใจนะอาจจะได้เริ่มต้นกันใหม่คนโสดก็เหมือนกันนะอาจจะได้เริ่มต้นกันใหม่แต่ว่าก็ ความรู้สึกต่างๆมันยังไม่เหมือนเดิมเนื่องจากมันเป็นไพ่เหรียญนะคะไม่ใช่ไพ่ถ้วยคงจะต้องมาเริ่มต้น ปรับความรู้สึกกันใหม่นะคะนะถ้าคนรักที่ห่างเหินไปนะคะไม่ติดต่อกลับมาเขาก็ยังนึกถึงเราอยู่นะคะยังนึกถึงอยู่เนืองๆอยู่นะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมาอยู่นะ โอเค อันนี้ก็ เป็นดวงของชาวราศีพฤษภนะคะประจำเดือนพฤษภาคมนะคะเราก็มาเจอกันอีกนะคะคลิปของเดือนถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ